สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของกลุ่มที่
หนึ่งค่ะวันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะคุณอ้อม
มารยาทในการเลี้ยงอาหารแบบ dinner ค่ะ
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เราลองสั่งกัน
ไม่ได้อยู่ที่นี่เราตามหาฉันนานเลย
สวัสดี
เนี่ย ได้รับการเชิญของพลอยหรือยังที่พลอยได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการน่ะ
อ๋อได้แล้วจ้า
อ๋อดีแล้ว
คนนี้ขอแนะนำนิดนึงอันนี้เพื่อนเราชื่อเจฟนะ
อ๋อสวัสดีเจฟ
ดี
เจฟนี่คือมิ้น คืองานงานเนี้ยเป็นงานเอ่อเลื่อนขั้นตำแหน่งผู้จัดการของเพื่อนเรานะเราจะไปด้วยกันเลยไหม
เออน่าสนใจนะไปก็ได้
แต่ว่าไอด้าโทรบอกพลอยหรือยัง
เรายังไม่โทรบอกเลยอ่ะ
ไม่น่าเป็นอะไรนะ
อ้าวแต่น่าจะโทรบอกก่อนนะ
แต่คงไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกันไปได้
เออเออ
อ๋องั้นก็ได้
ก้อยได้รับบัตรเชิญไปงานของพลอยปะที่มันได้เป็นผู้จัดการอ่ะ งานเลี้ยงอ่ะ
ได้ดิตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
อืม แกจะไปปะ
ไปแน่นอน
งั้นโทรไปชวนแพรด้วยดีไหม
เฮ้ยโคตรดีเลย
เออเอองั้นเดี๋ยวเราโทรไปบอกพลอยก่อนนะ
โอเคโอเค
ฮัลโหลพลอยเหรอพลอยงานที่แกชวนเราอ่ะที่จะไปงานเลี้ยง dinner อ่ะ เออเราอยากจะให้แพรไปด้วยอ่ะแพรที่เคยอยู่สาขาเดียวกับเราอ่ะจำได้ไหม อืมใช่ใช่นั่นแหละ ได้ใช่ปะ โอเคโอเค อาจ้า บ๊ายบาย
ก่อนการไปเข้าร่วมงานนั้น หากเรามีคนที่ต้องการจะพาไปด้วย ควรโทรบอกเจ้าของงานล่วงหน้า เพื่อเป็นการขออนุญาต อีกทั้งยังเพื่อเป็นการเตรียมตัวของเจ้าของงาน และยังเป็นการให้เกียรติเจ้าของงานอีกด้วยค่ะ
อ้าวไอด้าทำไมแต่งตัวแบบนี้มาล่ะ
อ้าวเราแต่งยังไงอ่ะ
เขาให้ธีมขาวขาวชมพูนะ
เอาเหรอกูลืมอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
ห้องอะไรนะ
หนึ่งสี่สอง
อ๋อเออเออ
ชั้นอะไรนะแก
ยี่สิบสี่ป่ะ
ขึ้นนะกัน
ต้องขึ้นป้ายี่สิบสี่
ขึ้นสิ พอจะรอนานไหมเนี่ย เร็วแล้ว
เออใช่ห้องที่เขาจัดนี้ห้องอะไรนะ
หนึ่งสี่สองปะ
ใช่ป่ะใช่แหละ
ถูกแล้ว
การแต่งกายที่ถูกต้อง ผู้ที่มาร่วมงานจะต้องแต่งกายตามรูปแบบของงานที่เจ้าของงานได้กำหนดไว้ เพื่อเป็นการให้เกียรติเจ้าของงาน การแต่งกายที่ไม่ถูกต้องตามรูปแบบของงานนั้น จะทำให้เจ้าของงานรู้สึกว่าเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติกันค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณนะที่มาในวันนี้ เรามารับประทานอาหารกันดีกว่าเนาะ
เออ
วิ วิ นี่เธอทำอะไรเนี่ย
อ้าวให้อย่างนี้เหรอ
มีมารยาทค่ะเธอ ขอบใจนะทุกคนที่มาในวันนี้ เรามาเริ่มรับประทานอาหารกันดีกว่า น้องคะ
การใช้ผ้าเช็ดปากบนโต๊ะอาหาร เราควรหยิบผ้าและนำมาวางไว้บนตัก ไม่ควรนำไปใส่ไว้ตรงอกเสื้อ และถ้าจะเช็ดปากให้เราใช้มุมของผ้านั้นในการเช็ดปากค่ะ
ดีกว่า กินแล้วนะทุกคน โอ้ย มันบางเนอะ
อุ๊ยผิดหรือเปล่าอ่ะ
ถูกแล้วนี่
ไม่นะ
นี่ไง ผิดยังไงอ่ะ
จบแล้ว
หลักการใช้มีดและส้อมที่ถูกต้องนั้น มือซ้ายจะต้องถือส้อม มือขวาจะต้องถือมีด นี่นะคะถึงจะเป็นข้อปฏิบัติที่ถูกต้องค่ะ
แกเนี่ยเมื่อวานดูข่าวการเมืองมาเว้ย มีฝ่ายม่วงกับฝ่ายเขียวอะพวกแกอยู่ฝ่ายไหนกัน
ฉันอยู่ฝ่ายม่วงอ่ะ แกอยู่ฝ่ายไหนกัน
ฝ่ายเขียวอ่ะ
เอาเฮ้ย
ฝ่ายชมพู
มันมีฝ่ายม่วงกับฝ่ายเขียว
เอาเหรอ
ใช่
เขียวก็ได้
แต่ฉันว่าฝ่ายม่วงของฉันมันดีที่สุดแล้วแหละ
ฉันว่าฝ่ายเขียวเนาะ
ไม่ได้
ไม่ ฝ่ายเขียว
ฝ่าย
อยู่ฝ่ายเขียว
ฝ่ายเขียว
ฝ่ายม่วงไง
ฝ่ายเขียว อ้าว
เริ่มงานวันแรกเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะ ตื่นเต้นดีอ่ะ มีอุปสรรคนิดหน่อยแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีอ่ะ อืม
หัวข้อในการพูดคุยบนโต๊ะอาหารไม่ควรเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมือง ศาสนา หรือว่าเรื่องเพศ ควรจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของเจ้าของงานจะดีกว่าค่ะ
ฮัลโหล ฮะคุณตก พวกแกฉันกลับบ้านก่อนนะ
อ้าวเดี๋ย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 ว
พวกเราก็ขอให้พลอยสำเร็จในหน้าที่การงานนะ เจออุปสรรคอะไรขอให้ผ่านมันไปได้ด้วยดี
ขอบคุณนะ ฉันแก้วดีกว่าเนาะ
Cheers
ในการกล่าวลานั้น ผู้ที่เข้ามาร่วมงานจะต้องรออยู่จนกว่างานจะเลิก หรือถ้ารีบก็ควรจะบอกกล่าวเจ้าของงานก่อน ไม่ควรที่จะกลับไปโดยที่ไม่ได้กล่าวลาเจ้าของงานค่ะ
ค่ะและสิ่งที่ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นสถานการณ์จำลองเนี่ยที่พวกเราเนี่ยได้นำมาแสดงให้เพื่อนๆดูกันด้วยค่ะ ซึ่งก็มีทั้งที่แบบ
ถูก
และ
ผิดค่ะสำหรับเหตุการณ์เมื่อกี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปลองใช้ในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆดูได้นะคะ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรากลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็ขอตัวลาก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บาย